ไม่เคยดู
จอมมาร
อะไรคือจอมมาร
สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะกับช่อง
จีอาแปด
<laughs> วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคอนเทนต์อะไรเลย ตอนนี้นะคะเราก็ได้ผู้สนับสนุนใจดีนะคะ ซึ่งเป็นสีทั้งหมด 120 สีนะ ผู้สนับสนุนใจดีไม่ใช่เจ้าของสีแต่อย่างใด แต่คือ
คนที่ซื้อนะคะ
เจ้าของ คนที่ซื้อนั่นเอง
และโจทย์ในวันนี้ก็คือ
เข้าใจ
ทั้งสองคน วาดรูป จอมมาร
ฉันไม่เคยดู
จอมมาร
อะไรคือจอมมาร
โอ้โห
เริ่ม
จอมมารคืออะไรเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ฉันไม่รู้จอมมารคืออะไรอ่ะ
จอมมารที่เป็นคนที่ไม่ดีไง
ฉันรู้ฉันเริ่มวาดแล้ว
ฉันว่าแล้วนะ จอมมาร ที่แข็งแกร่งและอ่อนโยน
เธอเอายางลบมาไว้ตรงกลางสิฉันไม่มี ฉันไม่มี
อืม ฉัน เขาทำอะไรเนี่ย คนข้างๆฉันอะ
ฉันร่างเส้น วาดหัวแล้วมันวาดง่ายนะแต่ว่าตัวมันจะวาดยังไงอ่ะ ตอนนี้นะคะเราได้วาดรูปจอมมารคนนี้นะคะเขามีชื่อว่าอาร์เคลิสนะคะทุกคนซึ่งคอนเซปต์ของรูปนี้นะคะก็คือ เขาให้โจทย์มาว่า ให้แบบมีความแบบโหดร้ายแต่ว่าก็ยังมีความอบอุ่นใช่ไหมคะ ก็วาดออกมาได้ ก็ดีนะคะ
ดีนะคะ
คือเขาเนี่ยมีความอบอุ่นนะคะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าชายใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยก็มีความโหดร้ายนะแฝงอยู่ด้วยความที่เขามีพลังไฟนะคะแล้วก็มีเคียวเกี่ยววิญญาณนะคะทุกคนและทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมคะว่ามันมีเงาอยู่ข้างหลังซึ่งมันเป็นเงาด้านมืดของอาคิลิสค่ะทุกคนเป็นเงาที่แบบว่าโหดร้ายมากแต่ว่า ในด้านความสว่างเขาเนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากเลยค่ะทุกคน
เธอจินตนาการว่าเธอเป็นนางเอก
ใช่ฉันเป็นนางเอกของอาคิลิสนะคะชื่อว่าแองเจลิน่านะคะทุกคน ใช่มันก็เนี่ยแหละก็คิดได้ประมาณเท่านี้
เต็มร้อยให้เท่าไหร่เลย
ให้60ละกันเผื่อ40ไว้หน่อย มันก็ดีกว่าที่เคยวาดมาหลายหลายหลายรูปนะ ภูมิใจ ตอนนี้คุณกนิกานะคะ ก็ตั้งแต่ดิฉันระบายสีเสร็จเขาก็ยังระบายสีไม่เสร็จนะคะ
โอเคแล้ว
แล้วจ้า
ไปดูของคุณกติกากันดีกว่าว่า เป็นยังไงไหน present สิ ไหน present ดิ
จอมมารที่มีความอ่อนโยน
ไหน
คอนเซปต์คืออะไรนะ
ประมาณผู้แข็งแกร่ง
จอมมารผู้แข็งแกร่งและมีความอ่อนโยนเราก็เห็นแล้วนะคะว่าเขาแข็งแกร่งมากดูจากซิกแพค ความอ่อนโยนนะคะคือเขาทาลิปสีแดงค่ะ แล้วเขาก็ ใส่กางเกง ที่ทุกคนก็รู้นะคะว่าคือกางเกงของอะไร ที่อ่อนโยนนะคะคือเขาต้องมีหมวกค่ะเพราะเขาเป็นคนหัวโล้นเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้หมัดนี้ก็คือหมัด แห่ง การทะลวงวิญญาณนะคะ นี่คือพลัง ด้านมืดของเขา ด้านสว่างคือ ไม่รู้เหมือนกัน วาดออกมาได้แค่นี้ค่ะ
ขอชื่อหน่อย
ชื่อนะคะชื่ออะไร ชื่อของภาพ จอมมาร
อะไรล่ะชื่ออะไรล่ะจอมมารอะไรเลย
จอมมารวอร์
คือภาพเนี้ย ถ้าตัดตรงหัวลงมาเนี่ยจะเป็นภาพเขาเรียกว่าลูฟี่ตอนต่อยมวย เอาภาพขึ้น แล้วส่วนข้างบนก็จะเหมือนกับหน้าของไอ้วอลเดอมอร์ ผสมกับ
ฮอก
โจ๊ก
โจ๊กเกอร์
วอตส์
เกอร์
yeah
แล้วส่วนหมวกก็จะเป็นของชาวนา
ซึ่ง
หรือหุ่นไล่กา
แปลว่ามีความผสมผสานที่ดี ว้าย
แล้วก็หลัง
ฉันยังคิดไม่ถึงขนาดนั้นเลยนะ
ก็วันนี้นะคะ การวาดรูปของเราเนี่ยก็ดีนะคะ ทุกคนแต่วันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะไปนอนกันแล้วค่ะทุกคนมันเที่ยงคืนกว่าแล้ว
เธอไปบอกเขาทำไมละเวลาเนี่ยจอมมารของฉันสวยมากเลย
แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย